มีแนวผมน้องๆวง CORTIS มาให้คุณหมอเลือกว่าคุณหมอชอบแนวผมของใครมากที่สุด
น้องๆโอเค น้องๆ <laughs> ไม่ใช่ลูกน้อง
ระหว่างน้องออมกับกอนโฮคุณหมอเลือกใครคะ
น้องก่อนโฮไรผมเขาจะดูเหมือนแบบมีความโค้งแบบเด็กๆ ออกแนวแบบหวานๆละมุนสไตล์เกาหลี จริงๆ น้องออมก็คล้ายๆกันเลยค่ะ แต่น้องออมอาจจะไม่ได้โค้งมาก
ระหว่างกอนโฮกับเจมส์อะคะ
ชอบของน้องเจมส์น้องเจมส์จะหน้าผากเขาจะได้สัดส่วนมากกว่าเพราะหน้าผากแค่ไม่มาก คนนี้เลยจะดูว่าผู้ชายเท่ๆโตๆ
และระหว่างเจมส์กับมาร์ตินล่ะคะ
คล้ายกันเลย แต่ว่ายังชอบของเจมมากกว่าค่ะ จริงๆ น้องมาตินลูกครึ่งปะเนี่ย น้องมาตินหน้าผากก็ค่อนข้างสวยคือไม่ได้แคบไปไม่ได้กว้างไป
ระหว่างเจมส์กับน้องจูฮุนล่ะคะ
คนนี้เด็กเลยหน้าแบบดูเด็กผมเขาก็ดูเด็กเลย ชอบของจูฮุนมากกว่า เวลาเขาเปิดผมเซ็ตผมจะเห็นชามเขาเล็กๆ ตรงข้างหน้าตรงกลาง ผมเขาจะปัดไปค่อนข้างสวยค่ะ แนวผมวง CORTIS ที่หมอชอบนะคะ ก็คือของน้องจูฮุนที่สุดค่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นคือหล่อน่ารักทุกคนค่ะ